ตอนนี้ศึกใหญ่ในตลาดซื้อขายนักเตะกำลังระอุ นิวคาสเซิลและเชลซีเปิดฉากลุยเต็มสูบเพื่อแย่งตัวควิชาควารัสเคลียปีกตัวเก่งของนาโปลีหลังมีข่าวว่าต้นสังกัดพร้อมปล่อยในราคา แปดสิบ ล้านยูโร รายงานจากอิตาลีชี้ว่าปารีสแซงแชกแมงเริ่มขยับเข้าเจรจาแบบจริงจังโดยยินดีจ่ายค่าเหนื่อยให้ควาร่ามากกว่าเดิมถึง สี่ เท่า ทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันว่าเปแอสเชได้พูดคุยทั้งกับนาโปลีและตัวแทนนักเตะแล้ว อย่างไรก็ตามงานนี้ไม่ง่ายเพราะนิวคาสเซิลกับเชลซีสองทีมใหญ่จากพรีเมียร์ลีกก็พร้อมท้าชนเต็มที่ เลกิปเผยว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับข้อเสนอว่าใครจะทำให้นาโปลีและตัวแทนของควาร่าใจอ่อนได้ก่อน แถมเรื่องยังไม่จบเพราะมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจส่งมาคัสแรดฟอร์ดเป็นดีลแลกตัวกับปีกซ้ายดาวรุ่งชาวจอร์เจียด้วย ควารัสเคลียตกเป็นข่าวย้ายทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แม้จะตัดสินใจอยู่กับนาโปลีต่อแต่ปัญหาการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่ไม่คืบหน้าทำให้ตอนนี้ทีมดังจากเนเปิลพร้อมปล่อยเขาออกจากทีม งานนี้ต้องลุ้นกันยาวๆว่าใครจะได้เพชรเม็ดงามไปครอง แฟนๆนิวคาสเซิลและเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ